ปลูกตามหลุมมันนะคะ จะมีหลุมให้ปลูก กระจาพักข่อยญี่ปุ่น
แม่มันสิมีหลุมให้ปลูกวิธีการปลูกก็ต้องแบบว่าทางขานี่คือดำหน้าเฮาเนี่ยเห็นบ่ จังสิเก็บใส่มือ มันสิมีวิธีการของมันอยู่
อย่าไปเห็ดงึกงึกงักเด้รู้เขากว้างว่าได้เด้
บ่ได้บ่ได้เขาสิโน่โน่เด้บ่ได้บ่ได้ บางคนเขาก็ปลูกกันแบบ
ต้นกล้า
เดี๋ยวเขาสิโน่โน่ใส่ ได้ก็ได้ เอาให้เต็มเอาให้เต็ม เราต้องทำงานเป็น QC นะ เราต้องทำงานให้มันเขาเห็น
นี่
QC มาเอง
อันหน้าหมาจีเลยรู้ว่าจีทำงานเก่งหรือเปล่าได้แค่นั้น
แง่
อ่านตูดนั่นแหละจีจะไม่รู้ได้ไงจะไม่รู้ได้ไง
หันตูดให้แดด
QC มาเอง QC มาเอง ต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องนะ ตามเพราะเราเป็นเธอสองคนมาตอน ที่กับไอ้มิ้นอยู่
รถปูพลาสติกค่ะทุกคนค่ะ เขากำลังเบรกกันอยู่เห็นไหมสุดแถวก็ต้องมีคนตัดนะคะ อันนู่นคันเขียวนู่นนะรถพรวนดินรถยกล่องแบบนี้นะคะเนาะยกแล้วเราก็คุ้มเลยเราก็ต้องปลูกเลยจ้ะบองสั้นดินมันจะแข็งค่ะทุกคนจ้ะเพราะว่าเวลาเราปลูกนะคะเราก็จะปลูกลงหลุมแบบนี้ค่ะทุกคนเราจะกดลงไปแบบนี้เลยนะคะ กดลงไปแบบนี้เราจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าหลุมมันจะกว้างกว่าเดิมนะ
หัวหน้าฉันจะไม่ฟัง
รู้เขาจะไปทางร่องไหนต่อ เขามีปุ๋ยด้วยนะคะแล้วเขา จะมีปุ๋ยด้านนี้นะคะปุ๋ยแล้วก็ ฐานอีกด้านหลังนะคะเนาะ ใส่ปุ๋ยด้วยแล้วก็พรวนดินไปด้วยนะคะ กำลังกลับรถเนี่ย เขาคงจะมาแถวนี้แหละค่ะ เราก็จะต้องหลบเขาเนาะ รถคันใหญ่มันกลับยาก แม่นเขาสิเบรกหรอบ่พี่น้อง เขาสิเบรกคือกันติ เขาร้อนเขาถอดเสื้อเลยค่ะทุกคน พวกโปแลนด์ ไม่ใช่คนไทยร้อนแล้วต้องใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวก <laughs> เขาร้อนเขาถอดเสื้อกัน นี่เขาจะมาแถวนี้ อ้าว ลีลาแท้พี่น้องจ๋า เขาสิได้ถ่ายบ่เนี่ย <laughs> อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะเนาะว่ามันเป็นยังไง เขาไม่ต้องใช้คนปูอ่ะ Ning ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอ่ะ นี่เขามาแถวนี้ มันจะมีล้อน้อยด้วยนะคะ นี่เห็นไหม ก็มีคนคอยตัดเอาดินกลบนะคะ เพราะว่าบางทีมันถุงยางมันไม่เท่ากับดินอ่ะ เราต้องตัด นี่
ฮัลโหล
<laughs> เออ ส่งจูบพร้อมผู้บ่าวพี่น้องจ้ะ <laughs> ไปแล้ว ขี้เกียจเดินตามมันเหนื่อยพี่น้อง นู่น ก็มีคนหนึ่งคอยตักดินกลบนะคะ เพราะว่า นี่มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ดินมันจะไม่ถึงถุง ถุงจะไม่ถึงดิน เขาต้องเอาดินมากลบแบบเนี้ยค่ะทุกคน เพื่อให้ถุงมันถูกดินเนาะ นี่นี่นี่ เห็นไหม ปุ๋ยโรยอยู่ข้างหน้า ปุ๋ยโรยอยู่ข้างหน้าค่ะ แล้วก็พรวนดินนะคะเนาะ มันจะมีหลายรถมากเลยค่ะ นู่นก็เป็นรถไถเนาะค่ะเนาะ นู่นรถไถ อันนี้คือรถยกร่องพรวนดิน แล้วก็อันนี้คือรถคลุมพลาสติกเนาะค่ะเนาะ อันนี้รถคลุมพลาสติก มันจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ ใส่ปุ๋ยพร้อมแล้วก็พรวนดินยกร่องพร้อมค่ะ นี่ฝีมือการปลูกของพวกเรา ปลูกเสร็จแล้วก็เอาตะกร้าไปวางทับกันเนาะค่ะ มาแล้ว สุดแถวแล้วก็กลับมา ใครที่ขับแทรกเตอร์เป็นนะคะ สบายเลยค่ะ วันนี้ฟิลิปปินส์มาทำงานวันแรก มา 10 คน มาจากประเทศฟิลิปปินส์เนาะค่ะเนาะ มาทำที่นี่ มีฮอดกะเทยพร้อมพุ้นนะ กะเทยก็มี กะตุ๊ดก็มี กะตุ๊ดกับกะเทยคือกันบ่ดุ <laughs> เออ สิคือกันอยู่ดอกเนาะ ผู้ชายอยากเป็นแม่ญิง กะเทยหัวโปก อันข้างหน้าเขาก็โรยปุ๋ยพร้อม ข้างหลังเขาก็ยกร่อง ดีเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องใช้คนหว่านปุ๋ยแหม อยู่ไทยต้องใช้คนเด้อค่ะ เมื่อยแต่คนตักดินนี่แหล้ว ย่างตามรถ คนขับนี่สบาย นั่งซื่อๆ ถอดผ้าถอดผ่อนกันพุ้น นู่นไถควันกบก้มกุ่นอยู่พุ้น รถไถ อันนั้นรถไถแท้ๆ รถไถดิน คนฝุ่นกบฝุ่นกุ้ม มาปลูกผักกันนะจ๊ะ นี่ พนักงานหลายๆ พี่น้องจ๋า ทั้งฟิลิปปินส์ ทั้งโปแลนด์ เยอะแยะเลย
Take a break 10 minutes.
เยอะแยะมาปลูกผักกันจ้า อันรถไถ รถยกร่องกับรถอันปูพลาสติกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาปลูกผัก บรรยากาศปลูกผัก อันนี้มันผักสลัดค่ะทุกคนจ๋า ก็ปลูกตามหลุมมันเลยนะคะเนาะ หลุมละต้น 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 อันนี้คืออันรถย้ายผัก <laughs> รถไถมาค่ะ มาย้ายผัก ปลูกแล้วแล้วก็เป็นจังซี่ คนงานหลายหลายพี่น้องจ๋า มาจากหลายประเทศ นางมดอะไรจะ